พี่อยากรู้ว่าตอนหนึ่งโยกอะจะเท่ากับ1ถ้วยตวงหรือเปล่า พี่ซื้ออันนี้มาลองถังใส่ข้าว อันนี้เขาจะเป็นถังแบบไซส์กระปุกกระปิกนะข้าวได้ 2.5 โล ก็จะเป็นแบบพวกข้าวถุงเล็กพวกนี้ตัวโถถังทั้งหมดอะเป็นพลาสติกมีคันโยกอยู่ด้านใน แค่ใส่ตามบล็อกเข้าไปเลยโจ๊ะข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน วิธีใช้ของเขาก็คือเพียงแค่คุณใส่ข้าวลงไปในนี้ โยกคันโยกข้าวก็จะตกลงมาตรงนี้ ให้คุณนำข้าวไปหุงได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ข้าว แล้วก็พี่อยากรู้ว่าตอนหนึ่งโยกอ่ะจะเท่ากับ1ถ้วยตวงหรือเปล่า ถ้าไม่เท่าทำไงอ่ะ เปิดเอาตรงนี้แล้วตักเอา ไปล้างก่อน พอพี่ล้างเสร็จแล้วพี่ก็รู้สึกว่าถังข้าวแบบนี้ปกติเขาล้างกันไหมนะพี่ก็จะบอกว่าเพื่อความสะอาดแล้วก็ควรจะล้างนะ Praew แต่พอมันเป็นกลไกเปิดปิดอะพี่รู้สึกว่ามีเสียงน้ำขังอยู่ คือพอน่ารักเลยทุกคน เราจะมาลองกับข้าว2โลนะ กรรไกรก็ไม่ให้ความร่วมมือกับฉันหรอกค่ะ มันก็ยังมีพื้นที่ว่างนะเอาเป็นว่า2โลอะได้แน่นอน ปกติเวลาพี่จะตักข้าวแต่ละทีอะพี่ก็ต้องเปิดฝาแล้วก็ใช้ถ้วยอะตักออกมาบางทีมือเรามันมีความชื้นข้าวมันก็คือขึ้นมอดง่ายมาก พอมันเป็นแบบโยกอะตัวความชื้นมันก็จะเข้ายากกว่า แล้วก็แค่โยก เนาะเขาจะออกมาแล้วได้ครึ่งถ้วยอะไหนโยกดูสิ ประมาณ2โยกทุกคนจะได้เท่ากับ1ถ้วย สมมติเราต้องการ2ถ้วย เราก็จะโยกไป1 2 3 4โอ้ไม่แย่นะ โอเค ใช้ได้ น่ารักด้วย